Ey. El Rachetón.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาของตกแต่งบ้าน พอดีจัดห้องจัดอะไรต่ออะไร แล้วก็อยากจะได้อะไรมาเพิ่มเพิ่มสักนิดหนึ่ง แต่ว่าไปเดินดูเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ของประดับแล้วตามร้านตามห้าง ไม่ถูกใจก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีอยู่ที่นึงที่เราผ่านบ่อยๆแถวๆนี้ มันน่าสนใจอาจจะมีอะไรเข้าตา ก็เลยลองมาดู เลยชวนเพื่อนๆมาดูกันด้วยครับ โกดังสินค้ามือสองญี่ปุ่น เจียเหอ เข้าไปดูกันเลย
ได้ค่ะ
ทันทีที่เราเข้ามาข้างในเราก็จะเห็นโต๊ะแคชเชียร์ที่เป็นออฟฟิศคิดเงินคิดทองกันตรงนี้ ผ่านเข้ามาทางขวามือจะเป็นพวกของตกแต่งบ้าน มีเครื่องดนตรี เราเข้ามาดูช่องนี้ก่อนนะครับ เครื่องตกแต่งโอ้เยอะแยะเลยตุ๊กตาโมเดลต่างๆนานาเฟอร์นิเจอร์กีต้งกีตาร์ blah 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 กล่องกีตาร์ก็มีของตกแต่งของญี่ปุ่นนะครับ หมวกซามูไรทางด้านซ้ายมือนั่นก็จะเป็นของพวกจิปาถะเลยนะครับ เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ต่างๆ มีดช้อนชามคัตเตอริ่งต่างๆ ตุ๊กตาตุ๊กตุ่นจานชามมันมีจานชามเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันในซอกเล็กๆนะครับตอนนี้จานชาม ไปจนตรงนู้นเห็นเป็นเต็นท์เป็นเป้ เดี๋ยวเข้าไปดูถัดมาก็ยังลักษณะของเขาก็คือเป็นลานโล่งๆนะครับ มีมีชั้นมีหิ้งอยู่ข้างในตรงนี้ของเล่นเพียบเลยครับ
อา ของเล่น ใช่
ใช่มีของเล่นถ้วยโถโอชามของเล่นพวกโมเดลต่างๆ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตานี่ตุ๊กตาญี่ปุ่นเลยปั๊บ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 
อันนี้มันจะคือทำอะไร
นั่นน่ะสิครับลองมาทายกันดูครับเพื่อนๆว่านี่เขาเอาไว้ทำอะไรกันมีใครรู้จักช่วยบอกผมหน่อย
อุ๊ย เบาด้วยนะคะ ลักษณะเนี่ย
เออโอเคไปกันต่อล็อกหนึ่งทางนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าแฮนด์แบกกระเป๋าถือกระเป๋าหิ้ว กระเป๋าเดินทางกระเป๋าลาก กระเป๋านี่กระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากล่องอุปกรณ์
เขาขายเป็นแบบกิโลนะเนี่ย
โอ้
แต่ละราคาของเขาตามร้าน
ใช่ใช่ช่างเป็นกิโล โอ้ขายเป็นกิโลนู่น นี่รองเท้ารองเท้าหิมะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทะลุมาถึงตรงนี้ก็เป็นรองทงรองเท้า ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาดูเถอะ ช่วงท้ายๆของ โกดัง ก็จะเข้ามาสู่แบบของหนักแล้วนะครับ เป็นเก้าอี้ โซฟา ตู้ตู้สวยๆทั้งนั้นนี่ตู้ไม้ญี่ปุ่น ฝีมือดีทีเดียวนะครับสภาพก็โอเคอยู่นะ
ใช่ค่ะ
นี่อย่างใบนี้นี่ เก้าพันห้าร้อย บาท สภาพก็ยังใช้ได้ แต่ดูง่ายๆราคาไม่แพงก็มี ที่ทำจากไม้อัดไอ้ใบขี้เลื่อยอัด นี่มาดูนี่กัน ใบนี้นี่อย่างงามเลย กลุ่มดูนี่สิ
อา ลายสวยเลยค่ะ
เป็นไม้แกะสลักไม้จริงนะครับแกะสลัก อย่างงามเลยเป็นลิ้นชัก เป็นลิ้นชัก อันนี้ที่จับหลุดไปแล้ว แกะยังงามเลยนะครับเนี่ยละเอียดถี่ยิบเลย ฝีมือเลยใบละ สองพันเก้าร้อย ก็ยังเป็นตู้อยู่นะครับตู้ ตู้นี่ตู้ใหญ่ขึ้นมาตู้ใบนี้แค่ สี่พัน ทำจากไม้จริง ดูเขาเข้าลิ้นเข้าร่องนะครับ
อะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
ดูเข้าลิ้นเข้าร่อง ไม่ใช่น็อตไม่ใช่ตะปู
อ๋อ แปลกดีใช่ค่ะ
งดงามมากนี่ฝีมือฝีมือญี่ปุ่นเลย มาดูนี้นะครับตู้นี้สวยฮะ ตู้นี้สวยวางซ้อนกันอยู่ข้างล่างนะติดกระเบื้องด้วย
อืม
อืม งดงาม มีตัวเสื้อผ้าใหญ่ขึ้นมา ลุงนะชอบพวกเครื่องเรือนเครื่องไม้ที่เป็นสีเข้มๆแบบนี้
อา
ชอบมาก แต่มันดูทึมๆนะ
ใช่ค่ะ
บางคนก็ชอบสว่างไสวแบบนี้มีปลั๊กไฟเสียบไฟได้ด้วย ทะลุมาจนถึงตรงนี้ เดินต่อเข้ามาข้างใน ในนี้น่าจะทำเป็นโรงงานด้วยนะครับซ่อมแซมอะไรต่ออะไร ผ่านกันอย่างเร็ว อืมมีอุปกรณ์ เครื่องดนตรีดนตรี เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูทางขวาที่เราผ่านมาแล้วยังไม่ได้เข้าไปดู ไปขึ้นหน้ากันตรงนี้คือตะกี้ที่เราผ่านมาแล้วยังไม่เข้าไปดู แถวแรกตรงนี้ เป็นเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าหนาวเลย เสื้อผ้าไม่มีราคาสามสิบห้าบาท สามตัวร้อยอันไหนที่ไม่ติดราคา ยูกะตะสั้นหนึ่งร้อยยูกะตะยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเสื้อกางเกงยีนเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท แร็กเก็ตเทนนิสอ่านี่ใครชอบเทนนิส ซื้อไปตีกันเล่นๆได้ คุณปุ๋มบูมให้แบตอันนี้สิ
อะฮะ
ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ <laughs> ตียังไงก็ไม่พลาด
โอ้ ใช
ให่ญ่กว่าหน้าน้องผมอีก <laughs>
<chuckles>
เออแปลกดี วีลแชร์ จะบอกต่างๆอ่านี่นะผมดูตู้ไปรษณีย์
เป็นกระปุกออมสินไหม
กระปุกออมสิน เฮ้ยนี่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 
อ่ามีค่ะ
นี่นี่ มาดูนี่นี่ขาตั้งกล้อง เฮ้ยมาดูนี่ ไอ้ มุมนี้ มีทั้งคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดแบบเบ็ดชิงหลิวไม้ไผ่ คันเซิร์ฟยาวๆไว้ตีชายฝั่ง คันเบ็ดต่างๆแล้วก็มีพวกไม้กอล์ฟไม้กอล์ฟที่ขายเป็นชุดเลยนะครับพร้อมทั้งถุง ดูๆแล้วก็ ผ่านศึกมาพอสมควร แต่มันเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่อยากซื้อของแพงนะ ไม้กอล์ฟสี่ร้อยไม้กอล์ฟสองร้อยบาทอันละ ไม้พัดมีไม้อะไรมีเหล็กมีไม้มีทุกเบอร์ อ่าไปดูข้างหน้ากันต่อ พอมาตรงนี้ก็จะมีพวก กระติกน้ำร้อนพวกนี้ขายเป็นกิโลนะฮะ ชั่งกิโลกิโลละสองร้อยห้าสิบ เออ แปลกดีนะแปลกดีมาก
ใช่ค่ะ
เบนโตกิโลละสองร้อยห้าสิบ ใครที่ชอบพวกเครื่องเครื่อง เป็นเครื่องที่เขาเคลือบอีกทีหนึ่งนะครับเบนโตเนี่ยคล้ายๆเครื่องคล้ายๆเครื่องเขินบ้านเราแต่ของญี่ปุ่นนี่เขาทำสีสันสวยงาม เอ่อถ้าภาษาอังกฤษจำไม่แน่ไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจก็อาจจะเรียกว่า lacquerware คือการเคลือบผิวไม้ด้วยด้วยสารบางเอ่อเรียกว่าอะไรนะ
วัสดุปะ
วัสดุบางชนิดเพื่อกันน้ำกันน้ำมันรักษาเนื้อไม้ให้สามารถใส่อาหารได้ นี่พวกเครื่องแกะสลักต่างๆมีทั้งตุ๊กตาญี่ปุ่นพระพุทธรูป เครื่องรางนำโชค แต่ไอ้ตู้ไปรษณีย์ กระปุกออมสินนี่เยอะจัง ทุกอย่างขายเป็นกิโลนะครับ นี่ความคิดที่แปลก แปลกสำหรับผม น่ารักเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมดูสิ
อ่า
ของพวกนี้น่ารักอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นคาตูนเป็นรูปอะไรเนี่ยแกะไหมคะ
นี่เป็นตัวอะไร แกะฮะแกะ เป็นแกะ ตัวแกะถ้าใครต้องการของประจำราศีเกิด มาดูที่นี่น่าจะได้ ไปถึงตุ๊กตุนตุ๊กตาต่างๆ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องแก้ว แก้วแปลกๆแก้วต่างๆนานาไม่ซ้ำแบบใครเลย ใครสะสมแก้ว ใครต้องการแบบ มีวาไรตี้ของแก้ว แก้วลายๆแบบโบราณก็มีนะ แก้วลายเป็นสี แก้วบางอย่างผมเห็นตั้งแต่สมัยผมเด็กๆ แก้วที่เป็นยี่ห้อต่างๆ เดี๋ยวทุกวันนี้อาจจะหายากไปแล้ว แก้วซันโตรี่ซุปเปอร์ดรายแก้วบริติชแอร์เวย์ แก้วยี่ห้อพวกนี้ หมดแล้วหมดเลยเขาสร้างมาตามวาระ ต่อไปอาจจะหายากก็ได้ มาตรงนี้เป็นเครื่องเครื่องกระเบื้อง
ใช่ค่ะ
แต่การขายเป็นคู่ ถ้วยถ้วยใส่เครื่องปรุงเครื่องปรุงนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเครื่องกระเบื้อง ถ้าผมตามมา
ได้ค่ะ
ถ้วยชามช้อนซ้อนนี่นี่น่ารักจังเลย กรุบกริบมากนะผมดู
<laughs> ใช่ค่ะ
ไปจิบไปจิบชา
อันนี้ก็เก๋ดีนะคะ
อันนี้ อันนี้ไว้กง
ไปกง
คลิป
อันนี้นี่ใส่ไข่ลวกไข่นั่นหรือเปล่าคะ
อ๋อเจอ ใส่ไข่อะ
ไม่รู้สิมันลักษณะคล้ายๆเลย
นึก นึกว่า นึกว่าไปจิบสเกะสาเก
เออเฮอ
อ๋อใส่ไข่
ไม่แน่ใจนะ
นี่นะก็สองคนโยนตามช่อง คนหนึ่งเห็นเป็นแก้วเหล้าอีกคนหนึ่งใส่ไข่ มันขึ้นอยู่กับในใจของแต่ละคนมันเป็นคนแบบไหนนะ <laughs> มีใครรู้จักอันนี้บ้างไหมฮะ
อะไรคะ
ตอนเด็กๆเขาเรียกตะเข้ญี่ปุ่นนะน้องปุ๋มน้องปุ๋มถือกล้องเดี๋ยวจะเล่นให้ดู
ได้ค่ะ
สมัยเด็กๆเขานิยมกันมากเลยเขาเล่นแบบนี้ฮะ ใช้พริก แต่นี่ไม่มีพริกเขาจะดีดตรงนี้ฮะ และตัวนี้เป็นกดเสียง
<laughs>
มาดูตรงนี้เป็นเซรามิกนะครับชุดเซรามิกพวกทางพวกเครื่องกระเบื้องต่างๆ เรายังไม่เจอสิ่งที่เราอยาก อยากได้นะครับ ใจไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าอยากอยากได้อะไร แต่ว่ากะว่ามาเพื่อเจอไอเดียตัวนี้เป็นกรอบรูปแล้วใส่ อะไรต่างๆแล้วมีคำมงคลเขียนไว้ใส่กรอบ ไม่ค่อยเห็นนะครับน้องผมพวกที่เป็นกรอบวงกลมแบบนี้
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
เราจะ ใช่ฮะเราคุ้นชินกับกรอบสี่เหลี่ยม นี่น่าจะเป็นคำมงคลในภาษาญี่ปุ่นนะ นี่เป็นกรอบวงกลมแปลกมาก แปลกแล้วฝีมือใครจะทำได้เดี๋ยวนี้กรอบ วงกลม เข้าไปข้างในนะ รถเข็นเด็ก คาร์ซีท ต่างๆ เครื่องมือช่าง มีเครื่องซีล ความร้อน เลื่อยเครื่องมือ ใบเลื่อยนี่เลื่อยญี่ปุ่น หน้าตาแบบนี้เลื่อยญี่ปุ่นของแท้เลย มีสองแบบนะครับ ฟันถี่กับฟันห่าง ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ไม่มีเหล็ก เหล็กทุกอย่างญี่ปุ่นต้องนำเข้านะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมี จะมีมากที่สุดคือแร่ธาตุทองแดง ตอนญี่ปุ่นจะเก่งเรื่องไฟฟ้า แต่เหล็กเนี่ยต้องนำเข้าจากประเทศไทยและประเทศข้างเคียง แต่แปลกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นผู้ผลิตเหล็กกล้า
อือฮึ
หลังจากที่เอาเหล็กที่เราส่งไปเป็นเหล็กดิบเนี่ยเขาไปถลุงต่อ เขามีวิ อะไรวิทยาการ ผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นมีเหล็กออกมามากมายแล้วก็ แล้วเหล็กญี่ปุ่นไม่ใช่กระจอกนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือดาบซามูไรต่างๆเนี่ย มันหมายถึงโลหะวิทยาของญี่ปุ่นนี่เขาเก่งมากๆเลย
แล้วผมชอบอันนี้จังเลยคุณลุง เดี๋ยวนะ
โยนทิ้งเลย
หาที่ตั้ง ดูดีเป็นตู้น่ารักอ่ะเอาไว้
เอาไว้ใส่อะไรไว้ใส่เครื่องประดับสร้อยคอตุ้มหูอะไรนะ
ใช่ค่ะ
ระวังตรงนี้แล้วมันจะหล่น
จ้ะ
เอาไหมคะ เท่าไหร่
สองพันแปดค่ะ
สองพันแปดน่าสนใจไหม
เออสวยดี
อุ้ยน่ารักฮะ
ใช่ใช่
พอน้องผมปิดฝาแล้วถึงได้เห็นว่าประตูมันน่ารักมากเลย
ค่ะ
เอาเลยเอาเลยซื้อเลยซื้อเลย น้องผมได้อะไรบ้างไหมคะ
แล้วผมชอบอันเนี้ยค่ะตู้
โอเค
ก็เลยหมายตาเอาไว้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวยกไป ไปคิดตังค์เท่าไหร่นะสองพัน
สองพันแปดค่ะ
สองพันแปด ถ้าชอบอะไรก็ไม่แพงนะ
ใช่ค่ะคุณลุง
ลุงนะไม่ได้อะไร
อืม
ดูดูแล้วไม่มีอะไร โอเคถ้างั้นเราไปจ่ายตังค์กัน ข้างในไม่มีแอร์นะครับ แต่ก็มีพัดลมทุกระยะไป ความที่ผมเป็นคนขี้ร้อนก็เลยมีเหงื่อนิดหน่อย เราได้ของบางชิ้นนะครับน้องผมไปชอบตู้แร็กเกอร์ แล้วก็มีเหล็กประดับ เดี๋ยวจะเอาไปจ่ายตังค์ ร้าน เจียเหอโกดังสินค้ามือสองญี่ปุ่น ตั้งอยู่ริมถนนที่จะเข้าไปเชิญนายอีกแล้ว อยู่ตรงข้ามร้านมัจฉาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่เราเคยพามาทานมันก่อน ถ้าเข้าไปข้างในก็ตรงไปสุดไปเชิญนา เข้ามาตรงข้ามร้านมัจฉาเลย ร้านจะเปิดทุกวันด้วยนะ ที่ได้รู้ข่าวมาก็คือเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด เท่าที่รู้นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่รายละเอียดเดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีหนึ่ง
เขาบอกเปิดสิบโมงจนถึงสองทุ่มค่ะ
สิบโมงถึงสองทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดใช่ไหม
อือฮึ
ได้ ใครอยากจะได้ของตกแต่งบ้าน ใครอยากจะได้ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆของที่ระลึก หรือแม้แต่ซื้อของบางอย่างไปเป็นอะไหล่ สำหรับซ่อมแซมในสิ่งที่คุณเสียหายชำรุดมาหากันได้ ว่างๆแวะมานะครับ น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะไปจ่ายตังค์แล้วจะกลับกันแล้วล่ะ อังคารหน้าผมจะพาไปไหนไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามไว้ เราจะได้ไม่คลาดสายตากัน อังคารนี้ผมต้องลำลาที่ตรงนี้เลยนะครับ เจียเหอโกดังสินค้ามือสองญี่ปุ่น บ๊ายบายครับ